พระมหากษัตริย์นักการเกษตร ณ ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวง อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เครื่องบินแอร์ทรัคลำนี้จอดสงบนิ่งไม่ได้ใช้งานมาหลายปีแล้ว แต่นี่คือหลักฐานของประวัติศาสตร์แห่งความภาคภูมิใจ เครื่องบินทำฝนเทียมของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่สมาคมชาวไร่อ้อยเขต 7 ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระองค์เมื่อพุทธศักราช 2516 ซึ่งถือเป็นเครื่องบินลำแรกที่ราษฎรกับพระเจ้าแผ่นดินได้ร่วมกันต่อสู้เพื่อเอาชนะภัยแล้ง เรื่องราวของพระราชดำริทำให้เกิดฝนตกนอกเหนือธรรมชาติ เริ่มตั้งแต่พุทธศักราช 2498 พระองค์พระราชทานแนวทางให้ศึกษาค้นคว้า ทดลองติดตามอย่างใกล้ชิด ด้วยพระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์ ได้พระราชทานในการเปลี่ยนสถานที่ทดลองตลอดจนถึงสูตรและสารเคมีที่ใช้ในการปฏิบัติการ หลังจากการทดสอบว่าได้ผลดีเป็นอย่างยิ่ง ในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2514 ทรงโปรดให้คณะปฏิบัติการฝนหลวงปฏิบัติการทำฝนเทียมช่วยเหลือชาวนาในจังหวัดพิจิตร จังหวัดนครสวรรค์ที่ประสบภาวะวิกฤตฝนแล้ง นับเป็นปฏิบัติการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ที่กำหนดได้สำเร็จเป็นครั้งแรก พระมหากรุณาธิคุณในการพระราชทานทั้งฝนหลวงและบ้านพักอาศัย ยังเป็นเรื่องที่ประทับอยู่ในความทรงจำด้วยความซาบซึ้งของชาวบ้านตลอดมา แม้เวลาจะผ่านมาหลายสิบปีแล้วก็ตาม ด้วยการทรงดูแลเอาพระราชหฤทัยใส่ ทรงมีพระเมตตาต่อราษฎรอย่างใกล้ชิด สวรรค์มาโปรดชาวบ้านแล้วจริงๆ ฝนฟ้ามาแล้วจริงๆ ตามที่พระองค์ได้ทรงตรัสกับราษฎร หลังจากทรงตรัสถามสารทุกข์สุขดิบด้วยความเอาพระราชหฤทัยใส่เป็นอย่างยิ่ง สายฝนจากการปฏิบัติการฝนหลวงจึงเปรียบประดุจสายธารความผูกพันเชื่อมโยงราษฎรผู้ประสบทุกภัยกับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐจนขยายไปตั้งตามภูมิภาคต่างๆเพื่อความสะดวกและประสิทธิผลในการปฏิบัติการ พระองค์ทรงติดตามและทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยและพระราชทานความรู้แก่เจ้าหน้าที่และราษฎรอย่างใกล้ชิดชัดเจน
ฝนที่ทำ ต้องทำให้เกิดก่อนก้อนเมฆนี้ แล้วก็เสร็จแล้ว ทำให้เขา ลงมานี่แล้วให้รักษาความเย็นให้ลงมาถึงพื้น แล้ว ลงในที่เป้าหมาย
ปัจจุบัน หน่วยบินสู้ภัยแล้งยังคงปฏิบัติการตามพระราชดำริของพระองค์ ผู้ทรงบันดาลความชุ่มชื่นให้ผืนแผ่นดินและชีวิตคนไทยด้วยสายฝนและสายธารพระเมตตาเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของอาณาราษฎรอย่างยั่งยืนตลอดไป